ราศีเมษจ๋าฟังทางนี้ ฉันมีข่าวดีมาบอก ดวงปีนี้ของพวกเธอปังมาก แต่จะปังเรื่องไหนเป็นพิเศษนะ มาดูกัน แกแก ราศีเมษปีนี้เป็นไงบ้างอะเสียงเพื่อนสุบซิบ แกว่าไงนะ ฉันได้ยินมาว่าเรื่องงานมาแรงแซงทุกโค้งเลยนะ ฉันตอบกลับ ใช่แล้ว ปีนี้ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภซึ่งส่งผลดีต่อชาวเมษในเรื่องการเงินและการงานสุดๆ ใครที่อยากลงทุน ขยับขยายธุรกิจ หรือแม้แต่เริ่มต้นงานใหม่ บอกเลยว่าจังหวะมาแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แค่เรื่องงานนะ เรื่องความรักก็มีลุ้นเหมือนกัน คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่แบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะหวานชื่นกว่าเดิม โรแมนติกสุดๆ ไปเลย สรุปง่ายๆ ดวงปีนี้ราศีเมษปังทั้งเรื่องงาน เงินและความรัก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสดีๆ รออยู่ตรงหน้า คว้ามันไว้ให้มั่นนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย